สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เจอกับพรีม channel อีกเช่นเคยนะคะมื้อนี้พรีมจะพาคุณผู้ชมมาปลูกต้นบักม่วงเนาะค่ะ มี มีต้นบักม่วงอยู่สี่ชนิดค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มีโชคอนันต์ อ่า โชคอนันต์ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ให้เบิ่ง โชคอนันต์ อ่า โชคอนันต์เป็นต้นนี้ค่ะ อ่า โชคอนันต์คือต้นนี้นะคะ โชคอนันต์ใบเพิ่นสีอ้วนๆนะคะ โชคอนันต์ แล้วก็จะมี อ่า บักม่วงไอ้บายโบก <laughs> บักม่วงบายโบกนะคะ คุณผู้ชมค่ะ บักม่วงน้อยบ้านเฮาเนาะค่ะ อ่า ทางบ้านไอพิมพ์จะเอิ้นบักม่วงน้อยนะคะ บักม่วงบายโบก นี่ค่ะ บักม่วงบายโบก สำหรับต้นนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ต้นนี้คืออกร่องนะคะ มะม่วงอกร่องค่ะ มะม่วงอกร่อง อ่า แล้วจะมีต้นนี้เป็น อ่า ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นบักม่วงใหญ่บ้านเฮ้าเนาะค่ะ บักม่วงใหญ่ อ่า บักม่วงใหญ่บ้านเฮ้า บักม่วงใหญ่ อ่า พันธุ์ พันธุ์พื้นบ้านนะคะ อ่า พันธุ์พื้นบ้าน พันธุ์ พันธุ์โบราณ พันธุ์สมัยเก่าเฮานะคะ คุณผู้ชมค่ะ อัน ไอพี่มากินบักม่วงอันสมัยเก่าไหมคะ มากินสมัยเก่า แต่ว่าโชคอันนั้นนี่ ไอ ใช่ละ โอ้ อันนี้ใบโบก อันนี้ใบโบกบักม่วงหน่อย อันนี้แห้งสุดยอดค่ะ ไอเดาเข้าไป อ่า ซุ่มๆเข้าไปถามร้านค้าเพิ่นเนาะค่ะ <laughs> ซื้อเพิ่นมาในราคาต้นละ แปดสิบบาทค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พอฟังอยู่ได้เนาะค่ะ ราคาพอฟังอยู่เป็น อ่า เป็น อ่า ต้นพันธุ์เสียบ เสียบยอดค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ต้นพันธุ์เสียบยอด เดี๋ยวมื้อนี้ ไอพิมพ์จะพาคุณผู้ชมมาปลูกเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ เบิ่งกกบักม่วงแล้วไปค่ะ เฮาไปขุดหลุมปลูกต้นบักม่วงกันเนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ไปค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะไอพิมพ์ก็ขุดไว้แน่แล้วล่ะค่ะ เอามันมองนี่ล่ะค่ะอยู่หลังคู่สานี่ล่ะค่ะนี่สาน้อย อันช่วงแรงมังหันบ่มีน้ำด้วยค่ะฝนตกมา สองสามเทื่อน้ำก็ได้หลายเติบแล้วเนาะค่ะ อ่า นี่ค่ะไอพิมพ์กลหลุมไปแน่น้อยนึงแล้วเดี๋ยวสิกลกลต่ออีกเนาะค่ะมันหลุมน้อยอยู่ มันหลุมน้อยอยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ พกก้นหลุมแล้วนะคะ พิมพ์กับบ่เฮ็ดลึกปานใดหรอกค่ะหลุมพิมพ์บ่เฮ็ดลึกปานใด อ่าเดี๋ยวพิมพ์จะเอา ดินดำนี่เนาะค่ะ ดินดำนี่เกิดจากดิน อ่าฝุ่นเฟื่องนะคะฝุ่น อ่าฝุ่นอ่ากองเฟี้ยงเฮ้าไหมคะ ฝุ่นกองเฟี้ยงเฮ้าค่ะเอาลงล่องก้นขุมเลยค่ะ ค่ะสำหรับต้นพันธุ์นะคะ ต้นพันธุ์ของเฮ้าจะได้นำถุงดำออกก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพิมพ์จะแกะถุงดำออกก่อนที่สินำต้นพันธุ์ลงในหลุมนะคะ ค่ะเดี๋ยวเฮามาเฮ็ดไปพร้อมกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ ใส่ลูกกุญแจนี่แหละค่ะ อ่าเฮ็ดจังใดที่มันสิออกได้ อุ้ยโอเลี้ยงหลบไปลูก หลบไปอย่ามายุ่งลูกหลบไปลูกไปไป ไปลูกอย่ามายุ่งหนูอย่ามายุ่งลูกไป หนูออกไปก่อนลูก โอเลี้ยง หนูอย่ามายุ่งไปลูกไปลักลักลักไปลูกไป ลักลักลักไปลูกไป ถือกยิ่งค่ะเขาถือกยิ่งอยู่หมองคาตัว เลียนไล่เขาหัวใดบูย่ำขึ้นโอ้ยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวลูกอย่ามายุ่งลูก อืมอืมอืมไปลูกไป ไปลูกไป จะปลูกต้นมะม่วงหนูอย่ามายุ่งนะลูกนะ อืม น้ำต้นพันธุ์ลงเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ น้ำลงเลยเดี๋ยวก็ เอาดินกลบค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไอพิมพ์จะหาหนาดินลงกลบนะคะดินที่ไอพิมพ์กลนขึ้นนี่ อันมันเป็นดินเหลืองเด้ค่ะ เป็นดินเหลือง แต่ว่าไอพิมพ์จะบ่เอาดินเหลืองกลบนะคะ อ่า ไอพิมพ์จะเอาหน้าดินหน้าดินมากลบค่ะแต่ว่าก็ อ่าจะมีดินแถวนี้มันเป็นดินเหลืองเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวไอพิมพ์ไปหาดิน ไปหาดินใหม่มา มากลบก่อนค่ะหาดิน ดินดำดินร่วนนะคะคุณผู้ชมค่ะกับปนปนดินเหลืองแน่กะบ่เป็นหยังค่ะแต่ว่าถ้ามีแต่ดินเหลืองนี่ถ้าตกหน้าแล้งมา ต้นมะม่วงพิมพ์จะตายไหมค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไอพิมพ์เจอดินแล้วค่ะจะเอามองนี้ละค่ะมองที่อันพ่อบ้านเราขุดอ่าขุดร่องน้ำนี่ละค่ะ อ่ามองนี้เนาะค่ะมันจะเป็นดิน เป็นดินร่วนปนทรายอยู่นะคะก็จะ ค่ะไอพิมพ์ก็ได้ทำการ นำดินเนาะค่ะ ดินดำดินร่วนนะคะดินร่วน อ่าก็ ไปหาเอามองที่ ดินที่มันมีไอ้ พวกใบไม้ใบไร อ่าโล่นใส่ขูใส่ละค่ะ ต้นบักม่วงอกร่อง อ่าที่ เข้าเจ้า อ่าขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเสียบยอดนะคะ อ่าพิมพ์ก็ไปได้ซื้อต้นพันธุ์มาในราคาต้นละแปดสิบบาทเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ ต้นนี้แม่นโชคอนันต์นะคะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ ต้นนี้มันโชคอนันต์
ก็บวชในพระ
ค่ะ ดินดำไอ้พิมพ์กลมาไว้ค่ะ
วาโตโกวายังอวัญญาปริ
ดินดำนี่พิมพ์นำมาจากใต้ต้น อ่าใต้ แถวใต้ต้นต้นไม้นะคะ อ่าต้นต้นไผ่นะคะต้นไผ่พวก อ่าต้นค้อยต้นหยางสิละค่ะ ก็สิมีใบไม้ที่ย่อยสลายแล้วนะคะดินดะกะ กะเป็นดินทรายดิน อ่าเป็นดินร่วนปนทรายแล้วก็มีอ่า อินทรีย์วัตถุที่เกิดจาก ใบไม้ทับถมกันก็เป็น ปุ๋ยพืชสดไปในตัวเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ อ่าพี่จะเอา หน้าดินของดินเหลืองลง ลงคุ้มใบอยู่ค่ะ ลงคุ้มใบเนี่ยอยู่ค่ะเพราะว่า หน้านี่หน้าฝนเนาะค่ะเฮาสิก้นเป็นหลุมใบเลยกะ ก็คือ น้ำสีขัง น้ำสีขังเนาะค่ะก็เลยสิเฮ็ดเป็นหลุมปิดเนาะค่ะ เป็นหลุมปิดไว้ซะก่อน ค่ะกันกันน้ำขัง ถ้าน้ำขังนี่ก็คือต้นบักม่วงเฮาก็สิ ก็สิเอ่อพ่นน้ำหลายก็สิตายเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะเฮ็ด เฮ็ดปองน้ำไว้น้ำ ให้อ่าเฮ็ด เฮ็ดปองน้ำไว้น้ำให้น้ำไหลออกนะคะ นิดหน่อยค่ะบ่บ่เฮ็ดปองใหญ่เฮ็ดปองนิดหน่อย ก็จะกด กดหน่อยนึงค่ะ กดหน่อยนึง ค่ะ ได้สองต้นแล้วค่ะ โชคอนันต์ค่ะ โชคอนันต์ ปลูกไว้ โชคอนันต์นี่พี่ปลูกไว้หลังสาเลยค่ะ ปลูกไว้คู่สาเลย ตอนแรกว่าสิถมสานี่ค่ะโอ้คือสิเบิดงบประมาณหลายอยู่ ไอพิมพ์เลยว่าบ่ บ่ถมค่ะที่แรกคู่ดินที่เห็นนี่คือแก่ดิน แก่ดินมานี่สามรถได้ค่ะว่าสิถม ว่าสิถมสาแต่ว่า อันพ่อเล่า พ่อเราเฮ็ดเนาะเราบ่ได้ถามพิมพ์แม่พิมพ์ก็เลยว่า อ่าบ่ให้ถมเอาไว้จังซี่ล่ะค่ะ เอาไว้จังซี่ล่ะถ้าฮอดอันเอาไว้แบบนี้ล่ะค่ะถ้าฮอด ฮอดหน้าฝนสานี่ก็สิมีน้ำอยู่ค่ะ แต่ว่าเขา สาหน่วยนี่สิเก็บน้ำบ่ บ่ถึงอ่าถึงอ่าขวบปีได้ค่ะ อ่า ถ้าหน้าแล้งสานี่ก็สิบ่มีน้ำเนาะค่ะ ว่าเอาไว้ปลูกต้นไม้นี่ล่ะค่ะ ค่ะก็เอาไว้ปลูกต้นไม้เนาะค่ะมี หลายต้นหลายอย่างเนาะค่ะไอพิมพ์ก็อนุรักษ์ปลูกไม้ไว้ อนุรักษ์ต้นไม้ไว้เนาะค่ะ ค่ะแล้วเรียบร้อยทั้งสี่ต้นนะคะพิมพ์กับไม้ไว้เอาถุงยางใส่ไม้เสียบไว้เนาะค่ะ เพื่อว่าสิให้คนรู้ว่าต้นบักม่วงนี่ไอพิมพ์ อ่าหวงอยู่เนาะค่ะแพงอยู่ อ่าแพงอยู่เพราะว่าหน้าพิมพ์มันเป็นหน้าไก่บ้านไหมค่ะหน้าทงหน้าโคกเลยค่ะบ่ได้อยู่ได้ตลอด ค่ะเดี๋ยวพิมพ์ผ้ายางเบิ่งเนาะค่ะ อันอีกอีกต้นหนึ่งเนาะค่ะอีกต้นหนึ่ง ค่ะ ค่ะยางอ้อมเบิ่งเนาะค่ะสี่ต้น กะระยะห่างกะ กะเอาเนาะค่ะ กะเอาประมาณ อ่าห่างกันประมาณ สาม อ่าสามถึงสี่เมตรนะคะ สามถึงสี่เมตรแต่ว่าต้นนั่นกะ อีกต้นหนึ่งอยู่ไกลอยู่ค่ะเพราะว่าพิมพ์กะเบิ่งความเหมาะสมเลยค่ะว่าเพราะว่าบางที่ก็สิมีต้นไม้ที่พิมพ์ปลูกไว้แซมไหมค่ะมีต้นสักเนาะ ค่ะจังจุด อ่าจุด อ่าจุดอ่าตำแหน่งที่อ่า ที่ตรงอันเนินนั่นก็สิมีต้นสักนะคะคุณผู้ชมค่ะมีต้นสัก ซึ่งพิมพ์ปลูกไว้ตั้งแต่ปีกายแล้วเนาะค่ะ ก็พิมพ์กะสิเบิ่งระยะห่างของต้นไม้เนาะค่ะ อ่า มีต้นสักแล้วก็ อ่า พิมพ์ก็เลย อ่า เบิ่งระยะห่างจาก ต้นม่วงต้นนี้เนาะค่ะ จากต้นสักมาก็ประมาณ อ่า ห้าเมตร ห้า ประมาณ ห้าเมตรได้ ห้าหกเมตรได้นะคะ ก็ด้วยสายตาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อาจจะผิดพลาดจักหน่อยเนาะค่ะ ก็ขอกับ อ่า ขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ค่ะ ปลูกไว้ อ่า ก็หวังว่าจะรอดเนาะค่ะ ปีกายพิมพ์ปลูก ปลูกหลายต้นค่ะ แต่ว่าเหลือต้นสักอยู่แค่สองต้นละค่ะ <laughs> ที่ ที่เหลือเนาะค่ะ แสดงว่าเพิ่นก็ ต้นสักเพิ่นก็ทนพอสมควรเนาะค่ะ อ่า ให้คุณผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะ นี่ต้นสักที่พิมพ์ปลูกไว้ ปีกายเนาะค่ะ อีกต้นหนึ่ง เป็น เป็นต้นสักสองต้นค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ค่ะ เป็นต้นสักสองต้นนะคะ อ่า ที่ปีกายที่พิมพ์ปลูกไว้เนาะค่ะ ก็ได้เฮ็ดคลิปลงอยู่นะคะ คุณผู้ชมค่ะ อ่า อีก อีกต้นหนึ่งที่พิมพ์ให้เบิ่งก่อนหน้านี้เนาะค่ะ อยู่เนิน อ่า เดี๋ยวพิมพ์เฮ็ดให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ อ่า ซูมให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง นั่นค่ะ ต้นสักสองต้นนี่แหละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ค่ะ สำหรับการปลูกต้นบักม่วงมื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พิมพ์ก็ขอขอบพระคุณ อ่า คุณผู้ชมทุกท่าน อ่า แฟน อ่า ครับ อ่า เพื่อนเพื่อน อ่า พรีม channel ทุกท่านนะคะ ทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะ ขอบคุณทุกการ support ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อ่า สำหรับ อ่า มื้อนี้พิมพ์ก็ อ่า ฝากเนาะค่ะเนาะ ฝากคลิป ฝากช่องพรีม channel นะคะ อ่า ฝากฝังนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กด อ่า แชร์ กด Subscribe ให้พรีมในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พรีมได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ อ่า พรีมก็คงจะขออำลาพาจากคุณผู้ชมไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ